สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ทำไมวันนี้น้องทิพย์มาอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ถ้าอยากจะรู้ก็รอติดตามชมคลิป EP นะคะ ว่าน้องทิพย์มาอยู่ที่ไหน ตอนนี้น้องทิพย์ มาที่หมู่บ้านนี้แล้วก็มาเป็นธุระอะไรนะคะ ก็ มอเตอร์ไซค์น้องทิพย์เสีย น้องๆเขามาช่วยให้ ช่วยดูนะคะ คือมัน ยังไงอะมอเตอร์ไซค์นี่มันเป็นยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เราคิดว่า แบตเตอรี่มันเสียเนาะ นี่ มากับแม่ครัวไอ้คำเรานะคะ คือเรามาสองคนแล้วก็มีทั้งหมวยยืนแล้วก็หอมพองนะคะหอมพอง ไปรอที่แบบ ซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วแต่น้องๆเขาซ่อมเป็นนะคะ ไม่รู้ว่าจะซ่อมเป็นไหมนะคะ คือตอนนี้มอเตอร์ไซค์น้องทิพย์คือมันสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่รู้ <laughs> ก็คิดว่าเป็นแบบ โชคร้ายหรือโชคดีก็ไม่รู้ มา
เอานอนซะกันที่เชียงเดี๋ยวที่ไหนมันเดียว
ก็ต้องเดินไปนะคะ เราต้องเดินไปซ่อมที่ร้านนะคะ มันไกลด้วย มันไม่ใช่ใกล้ๆนะ ร้านมอเตอร์ไซค์นี่อยู่ทางนอกนู่น เดินไปประมาณสัก กิโลกว่าๆมั้ง ประมาณกิโลนึงอ่ะ ประมาณกิโลนึงแหละ <laughs> ต้องเดินไป
มิว
<laughs> เอาจะมาเครียดทำไม ไปซ่อมมันก็ได้แล้ว
มันนี่เขาดีเขาเป็นบัญชีมันอ่ะบัญชีมันจะมี30,000ปลายอ่ะ ก็เป็นบัญชีมันนะ
สูหมูสูก็กาอดหรอ <laughs> สูหมูสูก็กาอดนี่สายมันกวายก็พิธีมันตายเลยเนี่ยเนาะ
อะไรอี นะ เขาอี
คือขึ้นมาดีดีอันไหนกัน
โน่มีแต่ยับเจ้านะ
มันเป็นออโต้มันจะเหมือนอัน120หางได้120หางจะมีอ่ะ
โน่อยู่
มันเป็น รีโมทอ่ะ สตาร์ทได้อย่างเดียวอ่ะ ไปน้องทิพย์ก็จะพา น้องๆเดินไปนะคะสำหรับน้องทิพย์ก็ <laughs> เมื่อกี้น้องแซวว่ามอไซค์เสียก็ยังยิ้มได้ <laughs> ก็ยังหัวโดได้ก็ยังมีความสุขได้นะ
มันก็นี่รายการไหนกันเนี่ย
ก็จะไปเครียดมันทำไมเนาะเดี๋ยวเราก็ พามันไปแล้ว พามันไปซ่อมแล้วเนาะ ที่เรา กะ ทีแรกมากหมอทีปอ <laughs> นี่ น้องเขาเก่งนะคะเก่ง ก็เราไม่ต้องเดือดร้อนอะไรเลยนะคะคือมีน้องๆเขามาช่วยหมดเลย ก็ วันนี้มันเป็นวันที่แบบ
ลำเตลืมมาไหนเตไกนะ
ปิก
ไม่หรอ
สตาร์มัน
เออคือเนาะ
โอเคอีตั้งไหนอีตั้งไหน
ไฟมานะไหนอ่ะพี่มา
ไม่อ่ะสตาร์ทเลย สตาร์ทเลยเออไม่ไร
อะไรนะ
ไรผิวขาขึ้น
ไม่ได้ พิวคายแล้วเนาะ
อันไหนมันจะกะ
หยิบกันก็โย ซากายไอ้ในซากากันนะ หยิบเลย
แรงก็
ไป อีกวนก็ได้อีกวนไหน
เอาโกงตัวอีมาโกงเดียวขายอีตัว
เออ เสียวเสียวแทน ไปก่อน ไปละน้องทิพย์ก็จะเดินตามไปด้วย ไป
ได้หรอ
นี่เรามาด้วยกันเยอะๆแบบเนี้ย เรามาเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตาม EP นะคะ ทำไมถึงเราถึงมาหมู่บ้านนี้นะคะหมู่บ้านยางฮกนะคะ เป็น อยู่ใกล้ๆกับเต่านี่เองนะคะ นี่เดินออกมาก็เป็นเส้นทางแล้วก็ต้องขับรถไปที่กัดเต่าโน่นอีกนะ ตลกดี แต่ก็มีความสุขนะ <laughs> เห็นเขาช่วยกันแบบนี้ โอ้ น่าขายของด้วย น่าจะขาย ข้าวซอยน้อย ไว้นะนนท์ตัว
โหเขารู้กับถึงเมืองใต้ละ
เออ
โอ้เป็นเรื่องตายน้อยนึงเนี่ย
เออออกกำลังกายไปเรื่อยๆ เป็นไงแม่ครัว <laughs> วันนี้เราคงต้อง
ตลกลี
<laughs> เราต้องออกเลยเราต้องแบบ
ออกกำลังกายอีก
ออกกำลังกายเพราะเรากินมาเยอะแล้วเนาะ <laughs> คือ
ใช่ ให้อาหารย่อยในท้องก่อน
เราเป็นคนแบบอ้วนไงเราก็ต้องออกกำลังกายก่อน <laughs> ตลกดี ถ้าไม่มีน้องๆเขาเราคงแย่เนี่ยเราคงแบบต้องเข็นรถไปอ่ะ ไหมเราต้องเข็นรถไปเหงื่อย่อยเหงื่อท่วมหัว
เกลียด
ประมาณนี้เลยนะ
ดีที่น้องๆเขาอยู่เยอะ
ใช่ดีที่น้องๆเขาอยู่เยอะแล้วก็เขาขับมอเตอร์ไซค์เป็นที่แบบเขาต้องดึง เขาเรียกว่าดันไปเนาะ ดัน
เอาเท้าดัน รถไป
ดันรถไป กลับมาอะไรอีก
ช่วยยัง
เออก็ดีถามมาแสก็โกสู้อันนาชัว ไอ้เมื่อกี้ที่เรา ขี่ที่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรานั่งมอเตอร์ไซค์กับน้องชายไปดีกว่าเดินน่าจะไกล คิดว่าจะได้เดินไปซะอีก นั่งมอไซค์ไปแล้วนะ ไปดูมอไซค์ว่ามันจะเสียอะไรแล้วน้องทิพย์ต้องเสียค่า ซ่อมรถมอไซค์สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> มีชูยังกับห้องบนจำๆล่อโอ้ <laughs> นี่มาถึงแล้วนะคะ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ไปฉีเนี่ยเปรี้ยวนั่น
ไปฉี่มันเป้นะ
มันเปรี้ยว
เลยเป็นมีเฉีย
ไปฉี่ก่อนแล้วไปฉี่มันมีไฟ
30,000 ปลาย ว้าวเหรอ
<laughs> ทำไงได้
มันเนี่ย อ๋ออะไรเปิดเลยทั้งวันเนาะเปิดเลยไปเจ้าไงเนี่ย
2 ชั่วโมงโยหนอไอหนอ
2 ชั่วโมงเองเต้ยดีอะไรจริงเนี่ย
ทางที่มือ
เข้ามาเข้ามาก่อนนี้
10 นาทีเอ้ย 9 นาทีค่อย 10 นาที 10นาที
เสานี้ควายยังไม่ซองเนี่ย
อ๋อ4 ชั่วโมง <laughs> อยู่ดีๆก็มาเสียเงิน
อ่ะคุณเนี่ย
จ้าเปิ้นมาย้อนสาวจุเปิ้นก็ห้ามไหลออกไปสารกาสาวอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
เออ
โอ้ไงแม่ แกเขาว่าไง แกเขาออกที่เหมือนน้อยเขาว่าไง
อยู่ดีๆฉันก็มาเสียเงินเปล่าๆ <laughs> เขาซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะนี่ แบตเตอรี่มันต่ำ
ไปเจ้าแถวนั้นเนี่ย
นะคะ เจอเสร็จ
ไปฉี่ไฟเป็นไปฉี่มันก็แล้วอ่ะ เขาว่าจะได้เขาจะห้องอ่ะ
เออ
เนี่ย เมื่อไหร่ไปทิ้งได้
เนี่ย 12ก็มี5ก็มีไปฉี่5ก็มี
12,000ก็มี15,000ก็มีนะ อันใดดี
ไปฉี่ให้เนี่ยก็เดียว20,000ไปก็มี
อัน
อันมันฉี่5นี่ก็เดียวมันดีกว่าไทย
นี่มาว่ะ อันนี้ยังอ่ะ
ไปฉี่เนี่ย
มันขำเป็นเรือนจ้ะ
อันนี้
จังบอกว่า
เต็มตรงอะไร
อ๋อ มัน
ปิดเรื่องก้าเป็นคำว่าเป็น
มันชิง มันไปเหรอ
คำว่า
อันเฮาใส่ตัวในจะเป็นอันประมาณแสนเจอ
ไอ้เปีย ไอ้กับจำมันนะ
กับจานเนี่ยเออมันนั้นเฮาก็เปลี่ยนอยู่แล้ว
เปลี่ยนว่าพอ
เออเขาเปลี่ยนปอกนึงเอาอ่ะ หรือว่าเขาคิดแป๊ดกับเปลี่ยนมันเฮาวะเฮาเพิ่นกับเปลี่ยนมันเฮาเออ <laughs> เฮาเพิ่นกับเปลี่ยนมันเฮาแค่ไหน เด็ดๆเลย บ่มียี่ห้อไหนก็เอายี่ห้อไหนมาก็ได้หรอ ประมาณก็ให้ไว้วะ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ว่าอันสุว่าราคามันประมาณคือคนดี
ราคากาดลีที่ไหน
ราคากาก็ดีดีอ่ะ
โอ้ยว่าเหมือน
<laughs> สุก็โอ้
ราคากาดลี
สุหมดตัวอีเนาะ
มันก็อันนู้นไปมันก็ดีเจอสแกนเด้
เนี่ย
เออ
มันเจับวิธีกันรู้น่ะ
เนี่ยมันเป็นอันนี้เนี่ยเป็นของไทย
ในยี่ห้อมันเหมือนกันเนี่ย
เหมือน
เป็นของไทยเนี่ย
อันนี้หมื่นก็หือแน่
อันนี้14,500เนี่ย
14,500
อันนี้ก็เลย
อันนี้ก็อะไรอ่ะ เป็นบอยก็เนาะ
อันนี้ก็เลย
อันนี้ก็ใจประมาณหลายเดือนนี่5 6 7 เดือนอยู่
พวก
ถามว่าไปทีเนี่ยมันจะว่าเดือนสองเดือนในเชียงกันจะว่าไป
พวกเจอคือ
เออ
ทีเนี่ย
อันไหนทำเบอร์ทั้งวันของมันเสียงนั้นอะไร
โอ้เป็นของเขตแน่
เจอ <laughs>
ก็เป็นมึงเขตแน่ที่เป็นเหตุไงใส่วันสองวันลงปล่อยมันไม่
เปิดไว้มันจะ
เอออันนี้เป็นเมืองไทยอ่ะ
อันนี้ของไทยนะ
เล่งอันนั้นได้ไล่เล่งอันสปอตไลท์สองตัวไหนพวกเหลือใจอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค อันนี้ราคาประมาณ14,000 14,000ก็เท่ากับราคาเงินไทยประมาณ 300 400
400 ปลาย
400 กว่า ก็ มันแค่แบบแบตเตอรี่เสียเองนะคะ คือเมื่อกี้เราเปิดค้างไว้ทั้งวันไง
ยังไปล่างไปนะ
เปิดค้างไว้กี่ชั่วโมง
น้องเนี่ย
แม่ครัว เมื่อกี้แม่ครัวเป็นคน <laughs> ขับรถนะคะ วันนี้ <laughs> ขับรถครั้งนึง มัน <laughs> ให้เราเสียเงินเลยนะคะ <laughs> เปิดแบบ 4-5 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเรา
ไอ้พอย้อนไม่ว่ามีพวกเนี่ย
ลืมตัวแบบว่ามันเป็น ออโต้นะคะ ของน้องที่แบบมันเป็นแบบมันไม่ใช่เป็น
เออย้อนได้ว่า
เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แบบกุญแจนะคะ
ส่งได้
เราก็เลยลืมตัวแล้วก็ไม่ได้ถอดกุญแจออกไป
ก็
แล้วก็เปิดค้างไว้ อันนี้มันก็เลยหมดนะ แบตเตอรี่มันก็เลยหมด ก็ตอนนี้ก็ได้มาซ่อมแล้วนะคะ หายห่วงหายห่วง <laughs> นี่ติดแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ไม่ติดเลยตอนนี้ติดแล้ว
เออไม่ นั้น บอกอะไรบอก
นวดเมียนั่นนวดเมีย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เนี่ย ไม่ได้
ตั้งไหนตั้งไหนตั้ง
ใน
กับซ่อนเนี่ย
นอนครับ
นอนเนี่ย
นี่โตงเนี่ย
เจอ
ก็ซ่อนไม่ตรงไงอ๋อนอนไม่ตรงไงอ่ะ
อ๋อยัง
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มอเตอร์ไซค์น้องทิพย์ซ่อมได้แล้วนะคะ คือถ้าอยากรู้ว่าน้องทิพย์ขับมอเตอร์ไซค์มาตรงนี้แล้วก็ทำไมถึงเสียก็ต้องติดตาม EP นะคะ คือพี่ๆทุกคนจะสนใจมากเลย EP นี้นะคะ แต่วันนี้ เรากับน้องๆของเรานะคะ ก็มีมอเตอร์ไซค์เสียก็เสียเงินไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่า ถ้าน้องๆเขาไม่ช่วยนะคะ เราสองคนก็คงแบบเขียนกันแบบเหงื่อย่อย มากเลยนะคะ ตอนนี้น้องๆเขาช่วยนะคะ คือดีใจมาก คือแบบน้องเขาแบบเป็นคนแบบใจดีมากเลยนะคะ สำหรับมอไซค์เขาก็มาดูให้ แล้วก็ช่วยเข็นมา แล้วก็มาเป็นเพื่อนของเขาด้วยนะคะ เพื่อนของเขาก็ไม่กล้าเอาเงินเยอะเนาะ ก็เอาแค่แบบค่าแบตเตอรี่นิดนึงเองนะคะ ก็หมดไปประมาณ 400 บาทนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะไปในเวียง แล้วก็ไปซื้อของอีกนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ รอติดตามชมคลิป EP ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้แค่มาวอล์กแบบไม่คาดคิดว่ามอเตอร์ไซค์จะมาเสียนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถึงแล้ว